สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปส่องคนรักเก่าของธาตุลม ลมได้แก่ราศีตุล ราศีกุม ราศีเมถุนนะคะ หมอมิณอ่านทางโหราศาสตร์ไทยก็คือทางไทยนั่นเองนะคะ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิป พลังงานนี้นะคะเป็นพลังงานรวมนะคะ พูดทุกคลิปเลยนะคะ เพื่อนๆที่มาดูประจำอย่างเงี้ยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อเนาะนะคะ เผื่อท่านใหม่ๆบ้างนะคะ ที่เขาอาจจะยังไม่รู้นะคะ เป็นการอ่านไพ่โดยรวมก็คืออ่านไพ่โดยนะคะ โดยทั่วไปไม่ได้เจาะจงของใคร อย่าเอาการดูดวงทั่วไปอะค่ะ ไปตัดสินใจว่าเป็นเรา นะคะ ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยเนาะ ไพ่เป็น vice versa นะคะ และอีกอย่างหนึ่งสองได้ก็แปลว่าคนที่จบไปแล้วเลิกไปแล้วนะเพื่อนๆ หรือรักรักเลิกเลิกนิ่งไปคุณก็ส่องได้เช่นกันนะคะ มาฟังกันเนาะ ไพ่ center ของคุณ ไพ่ The Sun อืมนะคะ ความดีงาม ความสว่างไสวนะคะ สิ่งต่างๆ มันเริ่มจะเข้าที่เข้าทางนะคะ คำว่าแบบนี้แปลความหมายคือที่ผ่านมานะเพื่อนๆ ถ้าอะไรมันไม่ใช่ของเรา มันจะต้องจบไป มันจะต้องได้เคลียร์ เคลียร์อาจจะเคลียร์ที่ใจเราก็ได้นะคะ จบปัญหาดีกว่า มุ่งสู่ความสำเร็จนะคะ บางท่านอาจจะได้พบรักใหม่ คนที่เข้าใจคุณมากขึ้น คนที่ชัดเจนมากขึ้น เป็นคนที่เป็นสองถ้วยนะคะ รู้สึกดีๆต่อกันนะคะเพื่อนๆ หรือบางท่านอาจจะได้เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานั่นแหละค่ะ พลังงานรวม นะคะ ชาวธาตุลมเนี่ยมีเยอะมากนะคะ หมอไม่สามารถไปเจาะจงใครได้ จึงบอกว่าอย่าเอาไปตัดสินใจว่าเป็นเรานะคะ ถ้าอย่างนั้นหมอดูเขาจะให้เราไปดูดวงส่วนตัวทำไม และคุณถูกจริตกับอาจารย์ท่านใดดูดวงส่วนตัวนะคะ คุณก็ไปดูกับอาจารย์ท่านนั้นน่าจะแม่นขึ้น ก็คือเราเปิดใจนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ หนึ่งดาบนะคะ ความจริงความชัดเจนนะ บางท่านที่ผ่านมานะคะ คุณอยากได้ความชัดเจนไม่ใช่เงียบๆไปห่างไป บางคน ควีนเหรียญตกตำแหน่งปัญหานิ่งนะคะ เงียบ ถ้าเป็นแบบนี้คือ เอ่อเราก็มีดีนะคะ เออใช่ ฉันก็ใหญ่นะ ฉันก็ทำงานหาเงินนะคะ เก่งมีความสามารถ ถ้าอีกคนคิดแบบเรา เราก็จะมีอีโก้ต่อกันนะคะ อีโก้น้อย อีโก้มาก มันขึ้นอยู่กับ <laughs> ของแต่ละท่านนะเนาะ แต่ตรงนี้นะคะ ถ้าพวกคุณมีปัญหาตรงนี้ก็คือการ การปรับตัวเข้าหากัน การคุยกัน การเคลียร์กันนะคะ ตัวเล็กลงนิดนึงนะคะ เราจะได้คุยกันสะดวกขึ้น แต่ถ้ามีปัญหาเข้ามาอื่นแทรกซ้อน อันนี้มันขึ้นอยู่กับเนาะ แต่ละท่านนะ บางคนความรักนะคะ มันเป็นคู่บุญคู่กรรม บางท่านนะเจอคู่วิบากกรรม นะคะ วนไปเวียนมานะคะ เหนื่อย เป็นควีนดาบ เพื่อนๆ ควีนดาบผู้นี้เป็นควีนดาบที่เขารักใครเขาก็รักจริงนะคะ เขาไม่ได้ใส่ใจเราว่าคุณจะมีมากมีน้อย แต่เวลารักฉันรักก็รักจริงจัง ช่วยกันสร้างอนาคตได้ แต่ที่ผ่านมาคุณเหนื่อยคุณหนักนะ แบ่งรับแบ่งสู้ เขากลับมาคุณเห็นไหมคะมือหนึ่งที่เขาผายออกไปมือหนึ่งถือดาบอยากได้ความชัดเจน แต่เราเป็นคนที่ปากแข็งเพื่อนๆแต่ใจเราอ่อนนะสินะคะก็เพราะเรารักนั่นแหละค่ะณตรงนี้คุณก็อยากได้ความชัดเจนอยากจะตัดจบออกไปเนาะเหนื่อยแล้วรู้สึกว่าคุณบอกว่าเออนะคะ หันมาใส่ใจตัวเองดีกว่าดูแลตัวเองนะคะอยู่กับตัวเองเพื่อคิดเพื่อทบทวนบางสิ่งบางอย่างดีกว่านะคะเพื่อนๆแต่กรณีบางท่านนะคะคุณจะได้เจอคนใหม่ๆนะเพื่อนๆนะคนนี้อาจจะเป็นคนที่หนึ่งนะคะทำงานด้วยกันนะคะหรือในสายงานในโลก ในโลกที่เราทำงานด้วยกันนะคะติดต่อประสานงานมีโอกาสนะคะตรงนี้ได้ด้วยเนาะนะคะที่เราทำงานทำธุรกิจ บางท่านคุยกับธาตุดินนะคะกันย์พฤษภมังกรเนาะไพ่ขึ้นมา คิงถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวกุมลัคนากุมนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้นะคะมันเป็นพลังงานหน้าไพ่เฉยๆแหละ นะคะ Finance and Career ก็คือไพ่นี้มันหมายถึงว่าบางคนมีเรื่องเงินเรื่องงานที่เข้ามา บางคนไปพบเจอคนที่ประสบความสำเร็จค่ะเพื่อนๆมีชื่อเสียงมีหน้าตาทางสังคม นะคะณตรงนี้แล้วก็มีอะไรที่แตกต่างกันได้ด้วยนะคะหรือบางคนทำงานอยู่ไกลกันเพราะเรื่องเรียนเรื่องเงินเรื่องงานทำให้เราห่างกันหรือเราโฟกัสแต่เรื่องของเราเรื่องเงินนี่แหละเพื่อนๆเรื่องงานนี่แหละทำให้ไม่ได้ใส่ใจกันอ่าเข้าเรื่องเนาะ ไพ่ตรงนี้มันบ่งบอกสถานการณ์ที่นะคะความรักมีปัญหาเพื่อนๆบางท่านมีปัญหาเรื่องเงินนะที่ผ่านมาธาตุลมแต่ตอนนี้คุณจะเคลียร์ได้นะคะแต่ถ้าเป็นความรักแน่นอนล่ะค่ะคนนึงเดินหน้าคนนึงตามหลัง นะคะความรักความสัมพันธ์นะคะช่างน้อยใจเหลือเกินนะคะในความรักนี้มันไม่เติมเต็มมันน้อยใจไม่ใส่ใจกันเลยอีกฝั่งนึงนิ่งอีกฝั่งนึงอยากได้ความเอาใจใส่ มันไม่ลงตัว แต่ณตอนนี้ธาตุลมบอกว่า The Star น่ะ The Star นี้มันมีไพ่พลังงานนะคะความหมายลึกซึ้งมากนะเพื่อนๆเนาะนะคะแต่จะอ่านให้เดี๋ยวมันจะยาวนะคะมัน coaching กันนะคะเดี๋ยวมินจะบอกว่าความรักนี้มีคนกำลังเยียวยาหัวใจตัวเองกำลังเททุกอย่างทิ้งไปหรือโดนเทหรือหรือไม่เราก็กำลังนะคะกลับมาดูแลใจตัวเองนิ่งๆเฉยๆนะคะอยู่บน ที่ในโซนของที่เราจะอยู่นะเพื่อนๆแต่แปลกเนาะชะตามักเล่นตลก ครั้งที่เราอยู่ได้ด้วยตนเองเผลอๆเราตัดสินใจที่จะ move on แล้วแล้วมีคนมาคุยด้วยบางท่านนะคะคนเดิมๆของคุณกลับนึกถึงเราอยากคุยกับเราอยากทักเราเข้ามานะคะมันไม่เป็นมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่านะคะ Judgment ก็คือไพ่นะคะผลการกระทำไพ่เวรกรรมสิ่งใดก็ตามที่มันเหี่ยวแห้งมันตายแล้ว นะคะมันมักจะปลุกสิ่งที่นะคะ ตายแล้วก็ได้เพื่อนๆหรือสิ่งที่เหี่ยวแห้งนะคะอะไรที่คิดว่าไม่ได้ มันก็จะกลับมามันฟื้นตื่นเพื่อให้เราได้กลับมาย้อนกลับมาได้ด้วยนะคะหรือบางจังหวะไพ่นี้มันบ่งบอกว่าเราหมดแล้วจาก ห่วงวิบากกรรมต่างๆกับคนคนนี้นะคะเพื่อนๆตรงนี้เนาะ บางท่านพบเจอความรักครั้งใหม่นะคะคนที่เข้าใจกันและกันนะคะอาจจะเป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงหรือชาวธาตุลมนี่แหละนะคะสร้างเงินสร้างงานมีโอกาสได้เปลี่ยนหน้าที่การงานหรือได้ลด ได้สิ่งใหม่ๆนะคะช่วงนี้นะเงินทองรู้สึกว่าดีขึ้นด้วยความสามารถด้วยด้วยความพยายามของเรานี่แหละค่ะ มาดูอดีตที่ผ่านมากันเป็นยังไงบ้างธาตุลมนะคะ เหนื่อยมาเยอะใช่ไหมคะ มันเหนื่อยสะสมนะถ้าไพ่ใบนี้นะคะเหนื่อยมาเยอะนะคะกับการที่ เราเหนื่อยกับคนคนนี้นะคะหรือเขาเหนื่อยกับเราก็ได้ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ บางท่านอาจจะถูกนะคะ ถูกแทงข้างหลังนะคะที่จริงไพ่ใบนี้มันขึ้นมา เนาะอ่านะคะเก้าถ้วยความรักความสัมพันธ์มันรู้สึก มันไม่เติมเต็มบางคนรักเพศเดียวกันนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์มันเหนื่อยอะนะคะบางคนคบกันมานานแต่อีกคนนึงไม่ได้ใส่ใจกันเลยนะคะคุณในทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำในพื้นที่ของตัวเองมากกว่าไม่ได้ใส่ใจว่าอีกคนจะเป็นยังไงนะคะณตรงนี้นะความสัมพันธ์มันต้องการความเอาใจใส่ก็ได้นะคะ เก้าดาบนะเครียดนะคะคิดเยอะคิดมากสับสน ซับซ้อนนอนไม่หลับบางคนไม่สบายได้ด้วยนะคะเพื่อนๆตรงนี้เนาะ The World บางคนความรักอยู่ไกล นะคะอยู่ไกลกันเป็นต่างประเทศหรือต่างจังหวัดได้ด้วยและความรักนี้มันก็ move on เป็นวงกลมนะคะแต่หน้าไพ่ The World เนี้ยนะคะเพื่อนๆมันเป็นไพ่ดาวเสาร์แล้วก็เป็นไพ่ของ major สุดท้าย มินว่าคุณกับคนคนนี้น่าจะคบกันมาระยะยาวความสัมพันธ์น่ะมันไม่ค่อยชัดเจนนะคะมันห่างๆหายๆมาๆไปๆ on on off off นะคะตรงนี้เราเรียนรู้อะไรต่ออะไรกันมาเยอะนะคะตรงนี้เนาะที่ผ่านมา รู้สึกว่าจริงด้วยนะคะความรักคือการ เราเรียนรู้กับใครมาเยอะเลยกับคนคนนี้นะคะไม่ว่าจะอ่านหนังสือเล่มเดิมมันก็เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ อันนี้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะส่วนธาตุอื่นนะคะหมอก็อ่านไปแล้วเนาะอ่า The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน ธาตุลมนะคะอาจจะมีความรักมากกว่าสองคนขึ้นไปนะคะตรงนี้หรือคนที่คุณคบนะคะเพื่อนๆเขาไม่ได้มีเราคนเดียวก็ได้นะคะความรักมันจะเป็นต้องเลือกต้องตัดสินใจ นะคะ เจ็ดเหรียญเนาะคุณรู้สึกว่าคุณคบกับใครมาระยะหนึ่งทุ่มเทไปหมดแล้วทุ่มเทเยอะคุณกำลังนะคะชั่งใจกำลังทบทวนว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือไพ่นี่คือการรอ รออย่างอดทนนะเพื่อนๆรอว่าจะดีขึ้นไหมเราจะชัดเจนไหมทุกสิ่งทุกอย่างคือเรารอแต่เราก็จะได้คำตอบณปัจจุบันที่ไพ่มันเปิดขึ้นมานะคะ งั้นมินขอดูว่า เขาคิดยังไงอ่าไม่ใช่นะคะมาดูพลังงานกันนะคะว่า สองคนรักเก่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างของธาตุลมไปดีไหม นะคะ หรือทำอะไรกันแน่นะคะ สามดาบ <laughs> เออนะคะ อาจจะเป็นไพ่นี้เป็นพลังงานเขานะเพื่อนๆอาจจะเกี่ยวกับคุณหรือเกี่ยวกับคนอื่นก็ได้นะคะงั้นมินขออ่านมานี้ก่อนนะ คุณกับเขานะคะ หรือเขาคิดว่าเขาอาจจะเจ็บกับคุณมาเยอะเหมือนกันนะ รักสามเศร้าหรือเจ็บหรือเหนื่อย แต่ณตอนนี้มันเหมือนผ้าพันแผลไว้นะคะเพื่อนๆ เขาก็อาจจะเคยเจ็บในความรักสามเศร้า หรือเราเคยมีปัญหาเรื่องคำพูดที่ทิ่มแทงใจกัน ณ ตอนนี้มันเหมือนเขากำลังเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ แผลเราเคยเจ็บมันก็จะอยู่ที่ใจนี่แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ The Star นะคะ เขาบอกว่าเขาถูกเทหรือเขาเทบางสิ่งบางอย่าง ตอนนี้กำลังอยู่นิ่งๆเงียบๆ เยียวยาหัวใจตัวเอง เขาบอกว่าเขาก็ไม่เติมเต็มอะค่ะ บางคนอยู่ไกลกันนะคะ หรืออยู่ใกล้ก็ใจห่าง มันไม่สามารถเติมเต็มได้เพื่อนๆนะคะ น้อยใจถอดใจ เขาบอกเขาก็ไม่ได้หมดรักหรอก แต่เขาหมดแรง นะคะ ห้าดาบความรู้สึกที่ห่างกันออกมา บางคนมีอีโก้นะคะ ทัศนคติด้วยนะ ชอบเอาชนะนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ ตามมาด้วยห้าไม้เท้าโห ปัญหาบางอย่างนะ ที่เป็นปัญหาเรื้อรังเลยนะคะ ห้าไม้เท้าเนี่ยนะคะ มันไม่สามารถเคลียร์ได้นะคะ เด็กถือดาบนะคะเนาะ พัดลมนะคะ ตุลกุมเมถุน ความรักความสัมพันธ์มีคนที่ส่องกันอยู่นะคะ มือหรือบางท่านอาจจะบล็อกอะไรกันไป แต่ถ้าบางคนบอกว่าไม่ได้บล็อกหรอกค่ะ ถ้าไม่ได้บล็อกแปลว่านิ่งเงียบนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่ายังเห็นกันและกันอาจจะอยากยังอยากรู้อยากเห็นนะคะ เรื่องของกันและกันอยู่ก็ได้ เขาบอกคุณนิ่งใช่ไหม <laughs> เขาบอกเขาก็นิ่งเป็นเหมือนกัน <laughs> นิ่งนะ คนต่างนิ่งนะคะ The Death ชาวพิจิกลัคนาพิจิกพอไม้แม่ไม้ได้หมดนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่า จบไปแล้วหรือเปล่า หรือเราห่างกันมาเพื่อทบทวนนะคะ ที่จริงเขายังกอดรัดคุณอยู่นะ หมายถึงว่าความความรู้สึกเขานะคะ ยังคงนึกถึงเราอยู่ ยังคงคิดถึงเราอยู่นะคะ หรือแอบหึงคุณเล็กๆก็ได้นะเพื่อนๆนะคะ ทั้งที่เราอาจจะห่างกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูหรือเขากักความสัมพันธ์ก็ได้เนาะนะคะ เดี๋ยวมาดูว่านะคะ เขาคิดยังไงกับชาวธาตุลมบ้างนะคะ ตรงนี้เนาะ ความคิดของเขานะคะ ตกนะคะ เป็น judgment นะเพื่อนๆ ได้แชร์หรือชาวกรกฎลัคนากรกฎกรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ต่างอายุต่างศาสนานะคะกับเราก็ได้ คนคนนี้หนึ่งความรักอาจจะอยู่ไกลก็ได้นะคะสองทำให้เรามีปัญหาสองหมายถึงว่าความสัมพันธ์เราอาจจะลุมๆคือเอาอย่างนี้ดีกว่าความสัมพันธ์มันไม่ค่อยชัดเจนที่ผ่านมานะคะ มันไปไปมามาไม่รู้กี่รอบแล้วก็ได้นะสำหรับบางท่านนะนะคะ ถามว่าเป็นยังไงเขาก็ยังรู้สึกดีกับเรานะคะ เห็นไหมสองถ้วยขึ้นมาสองรอบแล้ว อยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจก็ได้นะคะ ตรงนี้ ไนท์ถือดาบนะคะ มีคนที่อารมณ์ร้อนเหวี่ยงวีนนะคะ อารมณ์ไม่ค่อยดีหงุดหงิดใส่กันหรือเปล่าที่ผ่านมาเราตัดกันไปด้วยอารมณ์ไหมห้าเหรียญนะคะ มีคนที่รู้สึกถอดใจน้อยใจนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ อีกคนนึงทำงานเยอะทำงานมาก หรือเป็นคนที่แบกความรู้สึกไว้คนเดียวหรือเปล่า ตอนนี้ไม่แบกแล้วนะเพื่อนๆปล่อยวางแล้ว แต่ยังถือไว้อยู่นะคะ อืม เขาบอกเขาก็เครียดนะคะ คิดถึงคุณ คิดเยอะ คิดมากนะคะ ตรงนี้เนาะ หกไม้เท้านะคะ คุณคุณกับเขาอาจจะคบกันมานานนะคะ หรือความรักความสัมพันธ์นี้ที่ผ่านมา มันอาจจะเป็นปัญหาก็ได้นะคะ เพื่อนๆ คบกันมานานแต่ความรักความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนเนาะ มันมีปัญหานะคะ เจ้าติกนะคะ ชาวตุลลัคนาตุลความรักอยากได้ความชัดเจน อยากได้ความเท่าเทียม อยากจะรู้แนวทางว่าเราจะไปกันนะคะ ได้ชัดเจนกว่านี้ไหม ไปรอดไหมนะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ อืม อยากได้รับความเข้าใจด้วยเพื่อนๆ เอาใจใส่ นะคะ เด็กถือเหรียญเนาะ ความรักความสัมพันธ์ รู้สึกว่ามันเปราะบางเหลือเกินนะคะ The Moon ใต้สำรับมีคนที่สับสนนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ The Moon นี่ชาวมีลัคนามีนนะคะ รู้สึกสับสน รู้สึกว่าจะ ไม่มองไม่เห็นหนทางนะคะ ทั้งที่รู้สึกดีนะคะ เดี๋ยวขอดู action นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ธาตุลม ห้าถ้วยใบแรกเลยนะคะ ตัดไม่ขาดยังอะไรอาวรณ์นะคะ ยังนึกถึงคิดถึงไม่ว่าเรื่องเก่าเรื่องที่ที่ดีแล้วก็ไม่ดี เรื่องที่ทำให้เสียใจ แล้วก็เรื่องที่ทำให้มีความสุข ก็คือยังวนเวียนกับสิ่งเดิมๆ ไพ่ตรงนี้หมายถึงว่านะคะ เราต้องมองถ้วยที่มันยังตั้งอยู่นะคะ เพื่อนๆเนาะ ชีวิตคือการ move on ไปข้างหน้า The Strength นะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์ นะคะ สีไม้เท้านะคะ เดี๋ยวขออ่านรวดเดียวนะคะ อ่านนะคะ อัศวินถือถ้วย หนึ่งไม้เท้านะคะ สิบไม้เท้า The Temperance The Justice อ่า King ถือไม้เท้า หกถ้วย แปดเหรียญ เก้าเหรียญ ไนท์ถือเหรียญ หนึ่งดาบนะคะ ให้สิบถ้วยเพื่อนๆ อืม หนึ่งนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ มินอยากจะบอกว่ามีคนเดิมๆของคุณนะคะ อาจจะกลับมาทักทาย มาเคลียร์ใจ มาเคลียร์ปัญหา แต่ตัวคุณนะคะ เป็นเก้าเหรียญนะคะ ไพ่ ตกตำแหน่งใบที่สิบเป็น The Star นะคะ หนึ่งดาบพวกนี้นะคะ มัน มันหมายถึงว่าเรานะคะ ไม่ได้ทุกข์ร้อนในความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่แล้ว เราไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะแยะ หรือเราทำใจได้มากกว่านะคะณตรงนี้เขาก็กลับมา แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันจะดีขึ้นมากมายแล้วค่ะ เพียงแต่กลับมาเพื่อให้เรานะคะ คิดเยอะสับสนก็ได้ แต่ แต่ไพ่ตรงนี้คุณจะมองตามความเป็นจริงมากกว่านะคะ ไพ่ตรงนี้คุณได้ตัดสินใจด้วยเหตุผลแล้วว่าจะ move on บางท่านอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามา คนเดิมๆก็อาจจะวนมาบ้าง นะคะ แต่ว่าตัว ตัวเรานะเพื่อนๆ คุณไปมุ่งเน้นเรื่องเงินเรื่องงาน หรืออยากอยู่กับตัวเองไปก่อน ให้คิดทบทวนนะคะ ว่าเราต้องการอะไรมากกว่านะสำหรับธาตุลมที่ออกมาตามไพ่ของหมอมินนะคะ แต่คงจะไม่ตรงกับทุกคนแล้วค่ะธาตุลมเยอะแยะมากมายนะคะ ตรงนี้เนาะ ส่วนเรื่องเงินเรื่องงานนะเพื่อนๆมินบอกเลย ถ้าท่านใดที่รองานใหม่นะคะไพ่ขึ้นมาอย่างนี้เนาะหรือคุณสมัครงานแล้ว มีโอกาสได้งานใหม่นะคะ บางคนอาจจะ เปลี่ยนแปลงนะคะ โยกย้ายนะคะ ได้รับตำแหน่งใหม่หรือบางท่าน อาจจะออกมาเลยนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะหลุดมา ออกมาเพื่อมาทำธุรกิจนะคะ กับตัวเองกับครอบครัวนี่แหละค่ะ ไพ่มันดีนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาหมายถึงว่าช่วงนี้จะการค้าการขายดี เก็บเงินเก็บทองได้มากขึ้น มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ขยับขยายเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะนำพาสิ่งดีๆมาสำหรับเรา ถ้ามีปัญหาจะถูกเคลียร์ บางคนรอเงินประกันรอเงินกู้รอเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ พวกนี้มีโอกาสได้นะคะเพื่อนๆนะ นะคะ คุณเก่งเรื่องเงินเรื่องงานคุณอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ คุณก็ยังมีคิดบ้างแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้อง เอาใจไปผูกติดกับผู้ใดนะคะ ตอนนี้แต่แน่นอนละค่ะ คุณมีทั้งคนใหม่ คนเก่าก็วนกลับมาที่จริงนะคะ คุณเคลียร์แล้วล่ะ ตัดสินใจแล้วล่ะว่าจะเอายังไงนะเพื่อนๆบางขั้นจัดตัดจบไปนะคะ อ่าเดี๋ยวมินขอไพ่แนะนำคุณดีกว่านะคะ ที่จริงเราสมควรนะคะเพื่อนๆที่จะได้รับความรักดีๆ มินว่าจะมีคนใหม่ ๆ เข้ามานะคะณตรงนี้ ขอไพ่แนะนำธาตุลมดีกว่า แปดไม้เท้า The Sun ขึ้นมาสองรอบละ ไนท์ถือถ้วยนะคะ เออทำไมไพ่ออกมาแบบ อ่าอย่างเงี้ยนะคะ โอเค อืม The Magician คนคนนี้เขาเป็นคนฉลาดนะเพื่อนๆ มีไหวพริบมีปฏิภาณ บางคนจะวนกลับมาเพื่อแก้ไขบางสิ่งบางอย่างก็ได้ อันนี้สำหรับคนที่ ห่างไปมีปัญหานะคะ ลดทิฐิลดอีโก้ลงนะคะ ไพ่ตรงนี้คือมันขึ้นมาแบบนี้ บางคนจะเข้ามา คำว่าคนคนเดิมของคุณอาจจะไม่ใช่คนเดิมที่เพิ่งห่างก็ได้นะ อาจจะเป็นคนเก่าคนเดิมเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมใครก็ตามที่เคยห่างไป มีโอกาสได้กลับเข้ามาแล้วเดินหน้านะคะ ค่อยๆเคลียร์ใจค่อยๆเคลียร์ปัญหาได้พูดได้คุย พัฒนาความสัมพันธ์ได้แต่ช้าๆนะเพื่อนๆ คุณจะรู้ถึงว่าข้อดีข้อเสีย ในในส่วนไหนที่เราเคยมีปัญหาแล้วห่างกันออกมา พวกคุณจะไม่ทำแบบเดิมนะ เพราะเราเรียนรู้กันมาเยอะนะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่มีคนเดิมแน่นอนละค่ะ มินจะบอกว่า คุณจะมีคนนะคะที่เข้ามาผูกพันกับคุณเข้ามาในลักษณะเพื่อนกัลยาณมิตร ในที่ทำงานใหม่เขาอาจจะเป็นคนเด่นคนดังมีชื่อเสียงนะคะ โปรไฟล์ดีหน้าตาดีนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ ทางโลกออนไลน์ได้ด้วยเพื่อนติดต่อด้วยทางด้านงานได้ด้วยนะคะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรืออายุที่แตกต่างกัน มีอะไรที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่ามันจะลงตัวได้ดีนะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ ความแตกต่างไม่ได้แปลว่าเราต้องแตกแยกนะเพื่อนๆนะ ขอบคุณมากมายนะคะ เพื่อนๆธาตุลม นะคะ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะ รายละเอียดก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปนะคะ เพื่อนๆ ชอบช่วยกด subscribe กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ